สวยจังเลย
เป็นเป็นมัมมี่อะ หมายถึงว่า แอตตอนนี้ไม่ได้ ก็คือจะกลายเป็นกูมีแต่คลิปที่มีแต่แมสไง ไหนคือน้ำพุ
ที่เรามา
ใครช่วยเรา
ที่เราลงค่ะพี่พลอย
เอาเราก็อยากช่วยแต่ว่า ร้องนิดนึง
แต่เพลงนี้ไม่คุ้นไง
เดี๋ยวไปหัดร้องมาใหม่
รู้เลย
อีกนานใช่ไหมเดี๋ยวไปหัดร้องมาใหม่
อีกนาน อีกหลายปี
อีกหลายปีเลย
เพลงนี้ไม่มีใครร้องเราไม่เป็นจำเนื้อไม่ได้
ร้องได้แต่ท่อนฮุก
เดี๋ยวรอเพลงหนังเลยค่ะ
ไหนลองร้องดิ
ฮะอยู่ดีดีใจมันก็คิดถึงเธอ
ระวังชนค่ะระวัง
มากันกี่คนอ่ะ
มาจากกรุงเทพเหรอคะ
เออ
เห็นแล้วว่านั่งสองแถวกัน
แล้วคนที่จะมา แล้วคนที่เรานัดที่น้ำพุกี่คนเนี่ย
นั่นแหละไปแล้วหนึ่ง
ก็คือเจ็ดคน
มีคนที่เชียงใหม่มาแล้วก็มาจากจากตรังจาก
ใช่
มาจากตรังเหรอใกล้เหรอ
ใกล้
หมูแดงนะ
แรง มันบีบแรงมาก
แม่รถ
แล้วมารถ
หน้ามาไป
มานี่เหรอ
เออ
นั่งสองแถวมาเหมาสองแถวมา
แล้วต่อแถวรอป่ะหรือไม่รอ
ไม่รอเดี๋ยวไปโบกใหม่โบกกลับสนามบินใหม่
โบกไปสนามบินเหรอ
ใช่
สรุปจะ สรุปเขาจะมารับนะวันที่เก้า
ค่ะ
จะมารับใช่ป่ะสรุปอ่ะ
ใช่สิ
เออเออเดี๋ยวให้ปล่อย
สภาพธรรมชาตินะคะ
โอเคอุ้ยยังไงก็สวยยังไงก็สวย
วันที่เก้า
ดึกมากไหม
ทุ่มกว่า
โอเคค่ะ ไปทำงานทัน
ครึ่งมั้ง
ถึงถึงกรุงเทพนะ
ถึงประมาณทุ่มครึ่ง
ทุ่มสิบห้า
ทุ่มสิบห้าทุ่มสิบห้า
โอเคค่ะ
ทันปะมาทันปะ
ทัน
ไปรอแต่หกโมง
แล้วไหนพวกเราอยู่ไหนอะ
เขาบอกน้ำพุไหน
นี่ไงน้ำพุ
อย่าบอกนะว่ามีอะไรกันวะห้าง
อย่าบอกนะว่ามีน้ำพุหลายอัน
ขอได้ไง
นั่นนั่นนั่น ระวัง
เขานัดกันที่น้ำพุหลังห้างดีกว่า
เฮ้ยทำไมไปตรงแดดมันแดดนั่นน่ะ
ตรงนี้นะ
เออมานี่มานี่
ชอบแดดชอบแดด
ตอนนั้นมันกว้างมั้งหรือเปล่า แต่มันก็แดดอะ
ปากบอกไม่บอกอุ้ย
เปลี่ยนด้านเถอะ เบลมายืนฝั่งนี้เถอะ
เบลมันดำนะทางเนี้ยเบล
เปลี่ยนด้านกันเถอะ
ฝั่งนั้นมันมืด
ย้อนแสงไม่ได้เลยนะ
เพราะว่าตรงนั้นคนเดินมาได้
นี่
ขอถ่ายสักช็อตนึงเถอะ เบลถ่ายสักช็อตนึงเถอะ
เปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้าน
สักช็อตเบล สักช็อตเถอะ โอ้โหสักช็อตสวยงาม คนนี้มันย้อนแสงนี่แหละสวยละ
ย้อนแสง
ฝั่งนี้มันนี้หรอคุณตอบคำถามเก่งมากเลยนะคะ
เราต้องถูกไหมพี่เบล
ตอบ ตอบถูกเป็นสิบ
เปลี่ยนเลนก่อนได้ไหมอ่ะ
ตื่นเต้น
ค่ะ วันนี้เราพาคุณมินเขาไปวิ่งขึ้นดอยสุเทพมา ขาเราแข็งมากเลยตอนเนี้ย
อ๋อ โอ้ยตอนนี้เข้าไปนะ
ขาแข็งมาก
ขาแข็ง
ค่ะ
ดีแล้วดีกว่าเหลว
มุกใช่ไหมเนี่ย
ขาแข็งดีกว่าหัวแข็ง
อ้าวอยู่กับพี่เบลไม่ดื้อหรอก
น่ารักเรียบร้อย
จ้ะ พูดน้อยอยู่กับพี่เบลใครจะกล้าดื้อ
ข้าวผักซอย อะไรนะ
อยู่กับพี่เบลใครจะกล้าดื้อ
พี่ชุมพรอยู่ไหนอะ พี่ชุมพร เบลมันมีน้องที่มาตากครั้งแรกด้วยนะมาต่างจังหวัดครั้งแรกใช่ใช่เจนเจน
อ๋อได้ได้ได้ค่ะ
ฮะโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย อะไร
ได้รอแป๊บนึงนะแม่เดี๋ยวขอเกี่ยวของแป๊บนึง
ป้ายาป้ายา นี่นี่คนหัวทองเขาตามขึ้นเครื่องบินครั้งแรกในชีวิต
อยู่นี่อยู่นี่ คนนี้ที่ไม่ได้มาเนี่ย
เรา
เออทุกคนรักษาสุขภาพนะคะคิดถึงก็มาหากันนะ รักทุกคนนะ
อาทิตย์หน้า เจอกันที่ใต้นะ
เจอกันที่ใต้นะ
หาดใหญ่ใช่ไหม
หาดใหญ่หาดใหญ่เจอกัน
เอ้ย ขอบคุณครับ
อ้าวคุณพรก็มาหาดใหญ่ง่ายหรือเปล่า
โอ้พี่เบลล่าค่ะขอถ่ายรูปได้ไหม
ไปให้แม่
แม่
อะไรนะ
ฮัลโหลฮัลโหล
โอเค
ตอนแม่
พี่เบลล่าค่ะขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณมากที่มาหานะขอบคุณนะ
เจอกันนะพี่เบลหาดใหญ่หาดใหญ่
เจอกันค่ะ
ขอค่าตั๋วหาดใหญ่หน่อย
นี่ค่ะ
เชียงใหม่สามเดือนเลย
งานหน้างานหน้างานหน้า
แกแน่เจอกันจ้า
เออ โพลารอย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหันมาหาหนูหน่อยสิโหให้หนูดีใจสักนิดนึงเถอะขอสักนิด
ขอขอหมุนหนึ่งหมุนพี่เบลอย่าหมุนล่วงน้ำนะ
ไม่ช่วยนะ
พี่เบลฟูเทิร์นให้หน่อย โอ้โห
อันนี้ท่าอะไรอ่ะ
ดูเทิร์น
อ๋ออ๋อ U-turn
ฟูเทิร์น โอเค
ไม่ turn U ได้ไหมอ่ะ
เอ้ย เทิร์นโปรกันเลยปะล่ะ
เทิร์นโปรโปรอะไรอ่ะหนึ่งแถมหนึ่ง
ได้เหรอ
อะไรนะ
โปรหนึ่งแถมหนึ่ง
แถมหนึ่ง นี่พร้อมไปหาดใหญ่แล้วนะพี่เบล
โหเงียบเลย
โอ้โอ้ เสาเสา เสาเสา
มันเซ็นพาตู้ไปได้ป่ะ เฮ้ยเซ็นข้างล่างก็ได้
อยากแต่งตัง ใจเดี๋ยวเราก็ออก นะเดี๋ยวหนูก็เดินไปโรงแรมเลย ใจ
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายครับ
ของอยู่นี่ใช่ป่ะ
มามามาจุ๊บ
งั้นแยกเลยนะ
ได้ค่ะ
ขอหนึ่ง mini heart เร็ว
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เจอกันค่ะ
bye bye รักนะพี่เบล รักที่สุดในโลกค่ะ I love you
บ๊ายบาย
I love you แม่ bye bye
คุณแม่สวัสดีค่ะพี่พลอยสวัสดีค่ะ
พี่พี่นับดาวพี่